สวัสดีครับพี่น้องพวกเราโลโก้ Official ครับ นี่ สถานที่นะครับ บรรยากาศสถานที่ เดี๋ยวพายางไปทางพี่ครับ ไปเบิ่งหน้าเวที นี่ครับพี่น้องมาโลดใกล้ไกลบ้าน บ้านอ้อ บ้านคายอ้อครับ แม่นบ่ฮึ บ้านหนองอ้อบ่พ่อ โอ้ยบ้านบ้านคายอ้อ นี่ สถานที่ สถานที่กะ อันนี้เป็นด้านข้างนะครับมื้อแลงปลอดฝนพี่น้องบ่มีฝนครับ มีแต่พายุ <laughs> อ่า นี่ สถานที่ ฝนตกมาตายดีเนาะ ตายอีหลีพี่น้องเอ้ยว่าแต่อย่าฝนตก วัด นี่ เดี๋ยวโลโก้ให้เบิ่งสถานที่กันครับ นี่ป๊าด บรรยากาศนะครับ สถานที่บรรยากาศ นี่พี่น้อง บ่จืดครับ นี่นะครับ บรรยากาศรอบๆงาน อ้าวบอดตัวนี้พี่น้อง มื้อแลงมาให้กำลังใจกันใกล้ๆอยู่ไสพี่น้องครับอาเด้อบ้านหนองอ้อนะครับ พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลทางเพชรบูรณ์นะครับ ป๊าดสถานที่มาเอาบุญบั้งไฟนำกัน พี่น้องนี่ พอเชียนเป็นไปบ่ได้ดอก นะครับ บัตรการกุศลนะครับ มื้อนี้วันนี้บัตรการกุศลพี่น้องมาให้กำลังใจที่งานหมอลำวงเจริญบันเทิงศิลป์นะครับ กับโลโก้พบกันอย่างแน่นอนสอดแกงแกงฟังคือเก่าเหมือนเดิม ว่าแต่ฝนบ่ตกค่ำเฮามื้อนี้ นะครับ เราจัดงานตามความเหมาะสม นะครับ แต่ว่ามันบ่จื้นดอก คันว่าตกอีก อืม นี่ครับ บัดนี้ก็สิย่างไปหาแนวกินทางพู้นบัดนี้พี่น้อง รถมิก แดนเซอร์เราก็สินอนนำนี่แหล้ว ขนาดไอ้ ที่พักรีสงรีสอร์ทอิหยังบ่มีเดะพี่น้องต้องหานอนนำร่มไม้ร่มหยัง เพราะว่ามัน มัน มันอยู่ในภูเขาเนาะ หล่มสัก อ่า อำเภอหล่มสักเนี่ย ส่วนมากแล้วก็เป็นภูเขา นะครับ หลวงปู่เพิ่นจัดงาน วัด อะไรวะ วัดหยังก่อวะ นี่ครับ แนวกินก็หลากหลายอยู่ ของกินหลากหลายพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวโลโก้พาไปยัง หาอะไร กินกันนะครับ โอ้เพิ่นหัวตะตั้ง พี่น้อง โอ้กล่องก็เลย กล่องบ่ดีครับ เออ โอ้ โอ้ย มันเป็นหัวทิ่ม นี่นะครับ อยากกิน ปลาหมึกย่าง นะครับ สถานที่บรรยากาศสถานที่เราแบบว่า เออถ้าฝนตกมาเนี่ยโอ้ตายเลยนะเนี่ย นี่พี่น้อง บัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบเด็กหกสิบนะครับ มีน้องกินบ่ ข้างคน กล่องเอี่ยมมาบ่งามครับแท้ คอยผู้บักดีเบิ่งกล่อง ขี้ลายครับพี่น้อง มา พี่น้องที่พาไปหาน้องกินครับ ตอนนี้ เพิ่นกำลังตั้งกันอยู่ผู้ใดนั่นน่ะ นี่ใครวะ มาดู อ่านี่แม่ ผู้ใดนี่พี่น้องครับ อ่ามาผู้ดีครับแท้อันนี้โอ้อันนี้อันนี้นี่บ่ผ่านบ่ผ่านนี่ พระเอกโลโก้ <laughs> มาเบิ่งพระเอกโลโก้ครับมื้อนี้ ยาก สถานที่ก็ มาโลดพี่น้องม่วนคือเก่า แต่ว่าอย่าใส่เกิบส้นสูงมาก เอ๊ะ อยากหาแนวกิน หาแนวกินอยากกินปลาหมึกย่าง ปลาหมึกย่างกับสิไปตำบักหุ่งอยู่ครัว สิมีบ่มาพี่พี่น้อง
เข้าดงไปแล้ว ไม่มีล็อกใช่ไหมนะ ไม่มีล็อกใช่ไหม ไม่มีไม่มีไอ้ตัวล็อกมันหลุด ไอ้ตัวล็อกมันไปไหนนะไปเที่ยว น้าน้าดันดิ น้าดันแล้วหายไปไหน
ร้านค้ามันก็หัวตะมาตั้งเลยพี่น้องครับ มันก็ตะเวนอยู่เนาะ หิวข้าว นี่หยังวะ ไข่แตกทอด ไม่ได้กินลูกชิ้นเลย ไข่เจียว ถ้าพูดอีหยังวะไปดูสิ อ่า คนละครึ่งก็มีนะครับร้านนี้ ร้านนี้มีคนละครึ่ง <laughs> คนละครึ่งพอ ก็หมดยังครับ ซอยจุอ่ะ ไม่ซอยจุ น้ำโค้กได้มาเพราะว่าหมวนร้านที่มันเหลือไหม ในร่าง น้ำแข็งนะครับก็
เดี๋ยวจอดรถไว้นี่จะมืดเดี๋ยว
ฝนน่าจะไม่มีแล้วครับป้าแย่งแล้ว
จอดรถไว้จากมืดเดี๋ยวบ้านกี้เดี๋ยวว่าไปเบิ้งนี่หนูเดียว
นะครับ
เข้าไปที่เดี๋ยว
รถไถกำลังดันดิน แล้วกินกะยังบ่ทันแล้ว หาแล้วกินยากอยู่เดะเนาะ มีแต่ลูกชิ้นเลยครับ ล้วนๆ อ้วนบ่ ถ้าให้มันแหงสิมันจะบ่อ้วน ถ้าเฮ็ดลงสิมันอ้วน ในกล้องมัน ตำบักหุ่ง กินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งหมดแล้ว น้ำมันเย็น โอ้ยกินโออิชิวะกินโออิชิวะ อิหยัง โออิชิ เย็นบ่นี่
เย็นค่ะ
ยังไม่เย็นเลย ค่ะยังไม่ทันเย็น ไปกินเย็น ใส่แก้วบ่
ครับ มันเป็นหมอแจ้ง
เราจะแซ่พี่น้องครับ จากอาทิตย์เหรอ โอ้ กินโออิชิ
เอาไหมคะเอาน้ำแข็งไหม
เอาแก้วน้อยๆหน่อยนะครับ
ค่ะ
จะกินโออิชินะครับ หวานไหม ทายข่อยนี่ไหม เติมน้ำตาลก่อน ผู้สนับสนุนวันนี้นะ อืม ครับผมเห็นแล้ว ได้แล้วครับ กี่บาทครับ ครับ มาเราจะไป ตำบักหุ่งที่โรงครัวกิน แล้วก็ข้าวเหนียวที่โรงครัวนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องให้กำลังใจกันนะครับมือแรงวงอยู่เริ่มมาเดินสอดแจงยางปัง วัดเอียงก่อน
ศรีจำปาทอง
วัดศรีจำปาทอง เอาไก่ไก่แม่กำลังใจ โอเค เดี๋ยวพบกันไหมครับ